การทำเบียร์ด้วยบาร์เลย์มอลต์ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ บาร์เลย์มอลต์ไม่บด ยีสต์ ฮอป น้ำสะอาด หม้อทำเบียร์ หม้อต้ม น้ำตาลทราย ถุงผ้าไนลอน เครื่องบดมอลต์แบบมือหมุน ถาดอลูมิเนียม เหยือกตวงพลาสติก เครื่องชั่ง รีแฟรกเทอมิเตอร์ ฟลาสและแอร์ล็อก เหยือกตวงสแตนเลส ทัพพี ช้อน ถุงพลาสติก ยางรัด ขั้นตอนนี้เราจะนำบาร์เลย์มอลต์ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม กับวีตมอลต์ หนึ่งร้อย กรัมมาบด โดยใช้เครื่องบดมอลต์แบบมือหมุน ต้มน้ำ สิบ ลิตรในหม้อทำเบียร์ ให้ความร้อนโดยการตั้งบนเตาจนถึงอุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อถึงอุณหภูมิ หกสิบห้า องศา นำมอลต์ที่บดแล้ว สอง กิโลกรัมใส่ลงไปในหม้อทำเบียร์ คนผสมให้เข้ากัน ควบคุมอุณหภูมิที่ หกสิบห้า องศา เป็นเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาที คนกวนบ่อยๆ ระหว่างแมชชิ่งให้วัดความหวานด้วยรีแฟรกเตอร์มิเตอร์เป็นระยะๆ วัดความหวานเป็นระยะๆ จนได้ค่าความหวานคงที่ ในการทดลองนี้ค่าความหวานคงที่ที่ สิบเจ็ด บิก จากนั้นแยกน้ำหมักออกจากกากมอลต์โดยการกรองผ่านถุงไนลอน เขย่าเบาๆ เพื่อให้น้ำหมักไหลลงได้เร็วขึ้น วัดปริมาตรของน้ำหลังต้มเสร็จ เพราะน้ำมีการระเหยไปขณะต้ม จึงทำให้น้ำมีปริมาตรไม่เท่าเดิม จากนั้นปรับปริมาตรน้ำหมักด้วยน้ำให้ได้ สิบ ลิตร โดยการเทน้ำผ่านถุงไนลอน ขยำเบาๆ เพื่อให้น้ำออกได้หมด เมื่อน้ำหมักครบ สิบ ลิตรแล้วให้วัดค่าความหวานหลังเติมน้ำอีกครั้ง ถ้าค่าความหวานไม่ถึง สิบสี่ บิก ให้ปรับความหวานของน้ำหมักด้วยน้ำตาลทรายให้ได้ถึง สิบสี่ บิก นำน้ำหมักตั้งไฟรอจนเดือด ต้มเดือด ยี่สิบ นาที จากนั้นเติมฮอป สิบห้ากรัม ต้มเดือดต่อไปอีก สิบ นาที และเติมน้ำระหว่างการต้ม เมื่อต้มครบ สามสิบ นาทีแล้ว ให้ถ่ายน้ำหมักขณะร้อนลงในฟลาสก์ขนาด ห้า ลิตรจำนวน สอง ใบ นำไปผ่านน้ำไหลเพื่อลดอุณหภูมิลงเหลือประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา เติมหัวเชื้อยีสต์ทำเบียร์ลงในน้ำหมัก ปิดจุกซิลิโคนและติดแอร์ล็อก จากนั้นใช้ฟอยล์ห่อปากขวดทั้งสองขวด เติมน้ำใส่แอร์ล็อกปริมาณพอเหมาะ หมักแบบตั้งทิ้งไว้นิ่งๆที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์ต่อมา ล้างขวดเบียร์เก่าให้สะอาดทั้งด้านในและด้านนอก ฆ่าเชื้อด้านในขวดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ จากนั้นเทเบียร์ลงเหยือกโดยวิธีการลักน้ำ จัดตำแหน่งให้ถังหมักอยู่สูงกว่าเหยือกพลาสติกเพื่อให้เบียร์ไหลลงได้ เสียบปลายสายยางลงในถังเบียร์โดยเว้นไม่ให้แตะตะกอนที่ก้นถัง เติมน้ำตาลทรายลงในขวด ขวดละหนึ่งช้อนชา เติมเบียร์ที่ได้จากวิธีการลักน้ำเสร็จลงในขวดที่ฆ่าเชื้อแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายปิดฝาจีบโดยวางฝาลงและวางเครื่องครอบปากขวด กดด้ามทั้งสองข้างลงพร้อมกัน แล้วเขย่าเบียร์ให้ผสมกับน้ำตาลที่เติมลงไป หมักเบียร์ในขวดที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สามถึงห้า วัน จากนั้นบ่มเบียร์ในโคลด์รูมเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์